สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ในช่อง May's World นะคะ คลิปนี้นะมันก็จะมาสาธิตวิธีการตัดเย็บเสื้อสายเดี่ยวแยกบานตัวนี้นะเพื่อนๆ คลิปที่แล้วเมย์ได้ทำ pattern ไปอย่างละเอียดแล้วนะ ใครยังไม่ได้ดู pattern นะไปดูก่อนได้ค่ะ ใครดูแล้วแล้วอยากตัดอยากทำตามนะมาทำตามในคลิปนี้ได้เลยค่ะเมย์ก็จะสาธิตวิธีการตัดเย็บอย่างละเอียดเลยนะคะ ส่วนใครชอบทั้งชุดนะ ทั้งเสื้อและกางเกงเมย์จะแนบลิงก์วิธีการทำกางเกงไว้ให้ข้างล่างค่ะ ตอนนี้เราไปชมวิธีการตัดเสื้อเลยค่ะ
แพทเทิร์นจากคลิปที่แล้วนะคะ เรามาวางบนผ้านะที่เป็นสันทบนะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลัง ตัดเผื่อเย็บโดยรอบครึ่งนิ้ว เราคลี่ออกมาจะได้แบบนี้นะคะ ซิกแซกตะเข็บข้างชายเสื้อแล้วก็ตะเข็บข้าง ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลย เมย์ใช้ฝีเข็มซิกแซกนะ ใครมีจักรโพงก็โพงเลย นี่นะคะซิกแซกแล้วได้หน้าตาประมาณนี้ เมย์แนะนำให้ไปรีดก่อนนะ ของเมย์ยังไม่ได้รีดเลย เราประกบนะคะ เอาด้านถูกชิ้นหน้ากับชิ้นหลังมาประกบกัน กลัดเข็มหมุดติดกันที่ตะเข็บข้าง ทั้งสองข้างเลย จากนั้นก็ไปเย็บ ทั้งสองข้างนะให้ติดกัน เวลาเริ่มเย็บอย่าลืมย้ำตะเข็บนะ พอเราเย็บติดกันเสร็จเรียบร้อย เมย์ก็มารีดให้เรียบร้อยค่ะ ตัวสาบก็ทำแบบนี้นะเพื่อนๆ เย็บประกอบกันแล้วก็รีดให้เรียบร้อย ตะเข็บทั้งสองข้างเลยนะ ในหน้าตาแบบนี้ เมย์จะพับรีดตรงชายเสื้อ เวลาเอาไปเย็บมันก็จะได้สวยขึ้นนะ แนะนำให้รีดก่อนเย็บนะ ชายเสื้ออะไรพวกนี้ รีดเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้ มาดูตัวสาบเสื้อที่เราเย็บติดกันแล้วนะ ก็มารีดแบบตะเข็บให้เรียบร้อย อันนี้เป็นสายนะที่เมย์จะทำตัวสายเดี่ยว เมย์ขีดผ้าเกณฑ์เฉลียง กว้าง1นิ้วนะต่อเส้น อันนี้เราทำ2เส้น ความยาวเราทำยาวกว่าที่เราจะใช้ก่อนนะเผื่อไว้ก่อน พับด้านถูกประกบกัน พับครึ่งเลยค่ะ แล้วก็เย็บติดกัน ตรงนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้สายเล็กสายใหญ่แค่ไหนนะอันนี้เอาตามชอบเลย ของเมย์ก็ไม่ได้เล็กมากค่ะ พอเราเย็บก็จะถึงปลายนะ เมย์ก็จะเย็บเปิดให้ช่องมันใหญ่ขึ้น นี่นะคะมันก็จะเย็บเปิดให้ช่องใหญ่ขึ้นเราจะได้กลับง่ายขึ้นนะเมย์จะดึงเผื่อด้ายออกมาค่ะ แบบนี้นะเมย์ก็จะเอาด้ายนะคะไปร้อยกับเข็ม แบบนี้นะเอามาร้อยกับเข็มค่ะ เอาก้นของเข็มนี่นะใส่เข้าไปแบบนี้ ใส่เข้าไปให้มันทะลุอีกฝั่งหนึ่งของตัวไส้ไก่เลยนะ ตัวช่องเราเย็บเนี่ย นี่ค่ะดึงเข็มออกมา เมย์จะเอาตัวด้ายนะไปคล้องหาที่คล้องค่ะเพื่อให้เราดึงไส้ไก่ได้เมย์ก็จะคล้องกับตรงนี้ นี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่อยๆลูดเพื่อกลับเอาด้านข้างในออกมาอันนี้เราจะกลับไส้ไก่ นี่นะคะค่อยๆดึงค่อยๆลูดของเมย์มันลูดมันไม่ยากมากเพราะเส้นมันไม่ได้เล็กมากเนาะ นี่นะก็ค่อยๆดึงแล้วก็ลูดๆไปแบบนี้ทำทั้งสองเส้นเหมือนกันเลย ต้องใช้ผ้าเกรนเฉลียงนะคะ ก็คือขีดเส้น 45 องศาเหมือนที่เมย์ทำให้ดูนะ เนี่ยค่ะพอเรา กลับได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือเรากลับด้านถูกออกมาแล้วนะ เมย์ทำทั้งสองเส้นเลยนะได้แบบนี้เราก็รีดให้เรียบร้อยค่ะ เวลารีดระวังไหม้อย่างเดียวเลยนะเพื่อนๆถ้าไหม้ก็ต้องทำใหม่ พอเรารีดทั้งสองเส้นให้เรียบร้อยเราก็จะมาตัดตามความยาวที่เราต้องการ ความยาวของสายตามแพทเทิร์นที่เราทำไว้นะแล้วก็เผื่อเย็บด้วย เมย์ก็จะบวกออกไปความยาวที่เมย์ต้องการใช่ไหมบวกออกไปอีก2เซนเนี่ยเผื่อเย็บ เราตัดมา2เส้นนะได้แบบนี้เอาเสื้อขึ้นมานะคะเอาด้านถูกขึ้นมา เอาสายประกบลงไปตรงนี้ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน อีกเส้นหนึ่งค่ะ เราก็จะไปติดอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ เราจะอ้อมผ่านชายเสื้อตรงนี้นะเพื่อนๆ จัดสายให้ดีอย่าให้สายบิดค่ะ แล้วก็ไปวางตำแหน่งของด้านหลัง ล็อกไว้ อีกเส้นก็เหมือนกัน เราจะต้องอ้อมผ่านชายเสื้อไปแบบนี้นะ ตอนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ เราก็จะเอาสาบมาประกบค่ะ นี่นะเอาสาบเสื้อเอาด้านถูกประกบกับด้านถูกชิ้นหน้าประกบกับด้านชิ้นหน้านะ ชิ้นหลังเราจะประกบกับชิ้นหลัง เราก็จะกลัดเข็มหมุดรอบคอ ใต้วงแขนใต้รักแร้นะ กลัดเข็มหมุดโดยรอบเลย ตรงนี้เราค่อยๆไล่ไปได้ค่ะ เอาด้านถูกชนกันนะ อย่างงนะ เอาด้านถูกชนกัน ชิ้นหน้าชิ้นหน้าประกบกัน ชิ้นหลังชิ้นหลังประกบกัน ใต้วงแขนประกบกัน เนี่ยเราก็จะกลัดเข็มหมุดโดยรอบได้แบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะคะ สายก็ยังอยู่ข้างล่างแบบนี้นะ แล้วก็ไปเย็บตามเข็มหมุดได้เลยเวลาเย็บก็จัดให้เรียบร้อยนะอย่าให้ผ้ามันพับนะคะ ค่อยๆประคองเย็บมา จนถึงมุมตรงนี้นะ ปักเข็มลง ยกตีนผีขึ้นค่ะ หมุนผ้าแบบนี้ แล้วก็เราก็เย็บต่อได้เลย ตรงที่เราเย็บผ่านสายนะ ตรงเนี้ยย้ำหน่อยค่ะ เพื่อให้สายมันไม่หลุดนะ เย็บย้ำสายนิดนึง จากนั้นก็เย็บต่อได้เลย เย็บแบบนี้นะคะ วนโดยรอบเลยค่ะ พยายามอย่าดึงผ้านะ ค่อยๆส่งผ้าไปนี่นะ เราเย็บเสร็จแล้วมันก็จะตัดตรงนี้นะ ตรงมุมนะ ตัดออกทั้ง4มุมเลยค่ะ เพื่อให้ผ้ามันไม่หนา ไม่กองกันตรงนี้เวลาเรากลับผ้าออกมา ตรงนี้ก็คลิปค่ะ ตรงคอเสื้อนะ รอบคอหน้าหลัง แล้วก็วงแขน เราก็จะคลิปให้ผ้ามันคลาย มันจะได้ไม่ล้าง พอเราขีบเสร็จแล้วก็จะเย็บล้มตะเข็บค่ะ ล้มตะเข็บไปทางฝั่งที่เป็นสาบเสื้อนะ ตรงนี้เราเริ่มจากใกล้สายที่สุด ก็เอาเท่าที่เพื่อนๆเข้าได้อะจากเข้าได้นะ เมย์ก็ได้ประมาณนี้ เมย์ก็เอาแค่นี้แหละค่ะ จากนั้นเราก็ค่อยๆเย็บ ล้มตะเข็บมาทางฝั่งสาบเสื้อ ฝั่งที่เป็นผ้าชิ้นเล็กนะ ก็เย็บยาวลงมาเลยจนถึงสายอีกฝั่งนึงก็คือเย็บเท่าที่เราเข้าได้ นี่นะ พอเย็บเสร็จแล้วในหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมย์ก็จะเย็บสาบเสื้อนะติดกับตัวเสื้อ อันนี้นะ จัดสาบเสื้อให้เรียบแบบนี้นะคะ ตะเข็บให้ชนกัน จับผ้าแบบนี้ เอาตัวสาบเสื้อนะกับตัวตะเข็บของตัวเสื้อนะ นี่จับกันไว้แบบนี้ เฉพาะสาบเสื้อกับตะเข็บของตัวเสื้อนะคะ นี่นะแล้วเราก็ไปเย็บล็อกค่ะ อันเนี้ย รอยเย็บมันจะไม่โชว์ที่ตัวเสื้อนะ แต่มันจะล็อกสาบเสื้อให้ติดกับตัวเสื้อ แต่มันจะติดที่ตะเข็บด้านใน อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ชายเสื้อนะที่เรารีดไว้แล้วนะเพื่อนๆเพื่อนก็เย็บกดธรรมดาเลยค่ะ เย็บโดยรอบเลย แล้วตัวเสื้อสายเดี่ยวของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เสื้อสายเดี่ยวของเมย์ก็ตัดเย็บเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะเมย์ว่ามันทำไม่ยากนะคะ ใครชอบก็ลองทำดูค่ะ ใครมีคำถามมีข้อสงสัยมีคำแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเมย์ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เมย์ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ